สวัสดีครับ เอ.เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆ เครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับอัปเดตสินค้าเพิ่มเติมนะครับผมในคลิปนี้ พามาชม Power Amp สินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับตัว Martin mx 20,000 นะครับนี่ AMD ก็มีพี่ๆน้าๆหลายท่านนะครับผมสอบถามกันเข้ามานะครับ ตัว MX 20,000 นะครับผมยังมีสินค้าอยู่ไหมนะครับรีวิวเพิ่มเติมให้ดูหน่อยนะครับผมถ้ามีนะ ตัวนี้นะครับผมเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผมทางร้านเรามีพร้อมส่งพร้อมจำหน่ายนะครับผมตอนนี้ยังมีสินค้าเหลืออยู่นะครับสำหรับตัว AMD MX 20,000 นะครับผม Martin Power Amp 4 Channel กำลังขับแรงๆนะครับ และก็มีตัวใหม่มาให้ชมด้วยนะครับผมของ AMD เหมือนกันครับผม Amanda Audio ตัวนี้จะรหัส F2800 นะครับผมเป็น Power Amp 2 Channel ตัวนี้ก็แรงเหมือนกันครับผมเอาไปขับกลางแหลมได้นะครับ sub bass ได้นะตัวนี้ก็งบน้อยนะครับผมราคาถูกสินค้าใหม่มือหนึ่งนะเดี๋ยวดูไส้ในของตัว Power Amp กันก่อนนะครับผมตัวมาใหม่นะเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยขนาดใหญ่นะครับผมนี่ capa 80 โวลต์ 12,000 นะครับใช้ทั้งหมด 8 ลูก 8 ตัวนะครับผม capa 8 ตัวTR ขยายก็ข้างละ 8 นะครับผมข้างละ 8 คู่ 1 2 3 4 5 6 7 8ข้างละ 8 คู่ก็ใช้ทั้งหมด 16 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็สามารถขับ 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับผม 15 นิ้วข้างละ 2-3 ใบได้เลยนะครับผมแรงนะครับผมแรงใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เอาไปขับกลางแหลมได้นะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้ว ข้างละ 2-3 ใบนะครับ 18 โครงปั๊มก็ได้นะครับผมนี่ AMD นะครับ สินค้าใหม่มือหนึ่งเดี๋ยวพาชมด้านหลังสักนิดหนึ่งด้านหลังของตัว Power Amp นะครับผมนี่ก็จะมีความแรงของสัญญาณเข้านะครับ เลือกโหมด Bridge Stereo Parallel นะครับผมสัญญาณ Input สัญญาณ Link นะครับผม Speakon นะครับสินค้าใหม่มือหนึ่งสภาพสีสวยมาให้ชมนะครับเดี๋ยวดูกำลังขับนะครับผมกำลังขับของตัว Power Amp ที่กำลังขับนะครับผมตัวนี้ 8 โอห์มจะอยู่ที่ 800 วัตต์นะครับ 8 โอห์มเริ่มต้นที่ 800 วัตต์ 4 โอห์มจะอยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับผม bridge 8 โอห์ม 1,600 วัตต์ bridge 4 โอห์มจะอยู่ที่ 2,400 วัตต์นะครับผมก็คือต่อ1 channel นะครับผมถ้าเล่น 8 โอห์มจะอยู่ที่ 800 วัตต์นะ800 วัตต์ถ้าเล่น 4 โอห์มนะครับก็คือต่อพ่วง 2 ดอกนะครับจะอยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับก็ถือว่ากำลังขับแรงนะครับผมใช้ได้เลยนะครับส่วนราคานะครับผมราคาก็เปิดไว้ที่ 5,900 บาทรวมส่งนะครับผม 5,900 บาทรวมส่งนะสำหรับตัว AMD 5,900 รวมส่งนะครับผมรหัส F2800 F2008 นะครับเดี๋ยวลองทดสอบนำเสียงให้ชมด้วยนะครับผมตัวนี้ สินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผมฝากกับพี่ๆน้าๆด้วยนะครับผมเอาไปขับกลางแหลม sub bass ก็ได้นะครับผมสำหรับท่านที่หา power amp ที่ตัวไม่ใหญ่นะครับ กลางๆนะตัวนี้ กำลังขับก็ถือว่าแรงอยู่นะครับผม 800 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 1,200 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับสำหรับตัว AMD F2800 5,900 บาทรวมส่งให้ครับผมเดี๋ยวมาดูตัวนี้ นี่นานาหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะครับ AMD MX 20,000 ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผม กำลังขับนะครับ 1,600 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับผม 1,600 วัตต์ที่ 8 โอห์ม โหลด 4 โอห์มอยู่ที่ 2,400 วัตต์นะครับผม บิด 8 โอห์ม 3,200 วัตต์ บิด 4 โอห์มอยู่ที่ 4,800 วัตต์นะครับ ก็คือ ต่อ1 channel นะครับผม เริ่มต้นที่ 8 โอห์ม จะอยู่ที่ 1,600 วัตต์เลยนะครับ ถ้าเล่น 2 ใบ 2 ดอกนะครับผม โหลด 4 โอห์มจะอยู่ที่ 2,400 วัตต์นะครับ ก็คือสามารถขับเบสได้นะครับผม เบส 18 นิ้ว channel ละ 2 นี่ลงตัวเลยนะครับ ขับได้ทั้งหมด 8 ดอกนะ กำลังขับแรงๆนะครับผมสำหรับ power amp นะฮะ Martin MX 20,000 นะครับนี่ด้านหลังนะครับ ตัวด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมความแรงของสัญญาณนะครับผม bridge เลือกโหมดสเตอริโอ parallel นะครับ bridge ด้านนี้ นี่สัญญาณ Input สัญญาณลิงก์นะครับ Speakon ตัวนี้สายปลั๊กไฟนะครับผมพัดลมระบายความร้อนนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ผมไม่แกะฝานะครับสติกเกอร์มันหลายจุดนะครับผมนี่สติกเกอร์ยังหลายจุดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปตัวไส้ในให้ชมนะครับผม ขึ้นรูปตัวไส้ในให้ชมนะครับผมนี่ก็คือตัวไส้ในของตัว Power Amp Martin MX 20,000 นะครับผมไส้ในแน่นๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม พี่ๆนาๆท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม Power Amp ตัวแรงๆนะครับราคาถูกนะครับผมตัวนี้ Martin MX 20,000 แท่นนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 13,900 บาทนะครับเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับราคา 13,900 บาทนะ สำหรับท่านที่ชอบน้ำเสียงที่หนักแน่นนะครับผมเอาไปขับ sub bass นี่แรงนะครับ ทำชุด4x4 power ตัวเดียวก็จบนะครับ ใช้ power ตัวเดียวได้นะครับผม สำหรับตัว Martin นะครับมีสินค้าพร้อมจัดส่งพร้อมจำหน่ายนะครับผมราคาสินค้าใหม่มือหนึ่ง 13,900 บาทนะครับผมตัวนี้ นะครับผมเดี๋ยวลองทดสอบฟังเสียงดูสักนิดนึงนะครับ AMD F 2008 นะครับผม F 2800 on เครื่องเรียบร้อยครับผม delay ทำงานตัดเรียบร้อยฟัง Channel A นะครับ Channel ที่ 1 โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ขับซับเบสกลางแหลมได้หมดนะครับ สำหรับพี่ๆ น้าๆ อาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับผม Power Amp ตัวใหม่นะครับ AMD รหัส F2800 ราคา 5,900 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม นำมารีวิวอัปเดตเพิ่มเติมให้กับพี่ๆ น้าๆ ของเรานะครับ สำหรับตัว AMD Power Amp 2 Channel นะ ตัวใหม่ แล้วก็ Martin นะครับผม mx-20000 นะครับ ตัวนี้ยังมีสินค้านะครับ พร้อมจัดส่งพร้อมจำหน่ายนะครับ ราคา 13,900 บาทนะครับ สินค้าใหม่มือหนึ่งนะ ฝากไว้กับพี่ๆ น้าๆ ของเราด้วยนะครับผม ท่านใดหาใช้งาน ใกล้เทศกาลออกพรรษาแล้วนะครับผม ใกล้เทศกาลงานบุญนะครับ ท่านใดหาใช้งานก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ ก่อนสินค้าจะหมดสต็อกนะครับผม ก็ฝากมิกเซอร์คุณภาพเสียงดีๆ ไว้อีก 1 ตัว 1 รุ่นนะครับผม Microtech รหัส MT8S นะครับ ฟังก์ชันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เล่นแฟลชไดรฟ์ USB ได้นะครับผม เอฟเฟกต์แท้ในตัวนะครับ เอฟเฟกต์แท้ในตัว อินพุตทั้งหมด 8 ช่องนะครับผม ตัวนี้ราคา 2,450 บาท สินค้าใหม่มือหนึ่ง ประกันศูนย์ให้ 1 ปีนะครับผม สำหรับแบรนด์ Microtech ท่านใดหาใช้งานนะครับผม มิกเซอร์ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผม งานร้องเล่นคาราโอเกะในห้อง งานกลางแจ้งได้นะครับผม ตัวนี้ท่านใดหาใช้งานนะครับ ราคาถูก 2,450 บาทนะครับ สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม เอ.เอ็น STudio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆ ราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ